ขายขวดอีกแล้วจ้า ฝรั่งเก็บขวดขายจ้า ขวดหนึ่งกะยี่สิบห้าเซนต์จ้าพี่น้อง เอ้ยเอาพ่อใหญ่ฝรั่งขายขวด ขวดมีค่าเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าคิดราคาไว้แล้วเนาะ ขวดละยี่สิบห้าเซนต์ เรากินน้ำหมดแล้วเราก็เก็บไว้ถ้าขายจ้า เพราะว่าเขาคิดราคาไว้แล้ว ขวดละยี่สิบห้าเซนต์จ้า ทิ้งก็คือทิ้งเงินยี่สิบห้าเซนต์ล่ะจ้า กินแล้วต้องเก็บไว้เนาะ มึงได้จากจากออยแล้วเท่า โอ้ยเหลี่ยมตาพี่น้องบ่เห็น เจ็ดออยแล้วพี่น้องเห็นบ่ขายขวดขายขวดจ้า Acht Euro acht Euro neun Euro fünfundzwanzig เก้าออยพี่น้องเก้าออยยี่สิบห้าเซนต์จะ wie viel kriegst du wie viel zeig mal
Hm?
zeigen wie viel Euro kriegst du
Neun Euro fünfundzwanzig.
เก้าออยยี่สิบห้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ